ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบช่อง New Channel วันนี้นะคะเราถ่าย รัวเลยนะคะ เพราะว่าเราว่างนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตัวนี้นะคะที่ทาเท้านะคะ เป็นรสกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย นี่ค่ะ คือที่ทาเท้านะคะ ให้ดูดู นี่ค่ะ มันคือครีมนวดส้นเท้าค่ะ สูตรกล้วยหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ
ลูกมาเว้ยกูต้องมากูคืนไอ้สัส
Let's go กลิ่นหอมมากๆ เป็นกล้วยหอมนะคะ อุ้ยว้ย มันก็จะมีเปิดออกมานะคะ ฝามันก็จะมีตัวนี้ มันจะเป็นแบบอะไรไม่รู้ มันจะเลื่อนได้อะตัวนี้นะคะก็เป็นฝาปิดของมัน หอมมากๆอ่ะพ่อหอม หอมมากๆ เป็นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อ้ายเอาทาตรงนี้ก่อน ทุกคนไม่เห็นตีนเราอะ หายเลยอะ ต่อมาก็ประมาณนี้นะคะ มองไม่เห็นเลย ไอ้มองไม่เห็นเลยทำยังไงดี ต้องบังคับให้ได้ หอมมาก เดี๋ยวเรามาปิดฝากันเลยค่ะ ปิดเสร็จแล้วนะคะ ออกเป็นอย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เริ่มนะคะ